ที่แปลว่าบ่ฮักแล้
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะ เดี๋ยวลองฟังปรีโมรุ่นท็อป
ว ที่แตกคือแก้ว
สองพันยี่สิบสาม นะครับผมในแนวแสดงสดเสียงชัดๆดูนะครับนะ
บ่มีวันคือเก่า
ความถี่ sub นะครับเดี๋ยวเอานุ่มสุดก่อนนะ
ย้อนใจ เจ้าตอนนี้มันยังอยู่กับเขา
รบกวนลูกค้าใส่หูฟังนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะ ตัวนี้เป็นงานโมแท้ๆของทางร้าน JKT นะครับ มีคลอสในตัวนะครับผมมีประกันพังซ่อมฟรีตลอดใช้งาน
แต่ดีที่เฮา ยังบ่เลิกกัน
นะครับ
เลยต้องจำใจอยู่ อยู่กับอายแค่เฮ็ดตามหน้าที่แต่ใจนี้ตีจากแม่นอยู่มองใด อ้อมกอดเก่าๆที่เคยอยากใส่ ยังจำเป็นกับเจ้าบ่ถ้ามีหยังเว้าก็บอกอายโลดเด้อถ้าใจมันลาสันกลาบ่พอ เจ็บสิอดเอาสิเศร้าคิดต่อกับคำว่า อยู่ ฮัก ที่แปลว่าคิดฮอดแต่เขา
เดี๋ยวผมเปิดชุดซับนะครับ
ฮัก จากปากของเจ้าแต่สายตามันเธอ
รบกวนลูกค้าใส่หูฟังฟังดูนะ
ย้อนหูว่า เจ้ากับเขา แอบคบมานานเหลือเกินย้อนหูว่าการเผชิญกับคำว่าฝืนบ่แม่นความหัก โอ้โห โอ้ เรื่องราวอันสุขขมคืนนี้ อยากสีมอบให้ผู้ใดเป็นพิเศษ ค่ำคืนนี้ต้องร้องช่วยกันดังๆครับพี่น้องร้อยเอ็ดมา อยู่กับอา อ้อมกอดเก่าๆที่เคยอยากใส่ ยังจำเป็นกับเจ้าบ่ถ้ามีหยังเว้าก็บอกอายโลดเด้อถ้าใจมันกล้าสั่นกล้าบ่พอ เจ็บสิอดเอา สิเศร้าคิดต่อกับคำว่า อยู่ อยู่กับอาย ยังจำเป็นกับเจ้าบ่ถ้ามีหยังเว้า
เบสแน่นๆนะครับผมกลางแหลมชัดๆนะครับตามสไตล์ของทางร้าน JKT เลยนะครับนะตัวนี้เป็นงานโมแท้ๆนะครับผมขอย้ำเลยนะแล้วก็มีประกันพังซ่อมฟรีตลอดใช้งานนะครับมีคลอสในตัว volume กันฝุ่นนะครับแจ็คเป็นทิฟฟานี่นะครับผมตัวนี้จำหน่ายที่นี่ที่เดียวนะครับผมเฉพาะทางร้าน JKT อย่างเดียวนะครับสเปคตัวนี้นะก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับผมช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับนะแล้วก็ลูกค้าที่ติดตามทาง TikTok นะครับผมกดสั่งที่ตะกร้าได้เลยนะครับนะขอบคุณมากๆครับ จากลากันเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ